ใช่ ทำไมมาม่าไม่จ่าย
อืม
มาม่าจ่าย
พอใจ
พอใจน้ำมันหนัวแล้วมันติดตามชม
ไพลินแฟมิลี่ ช่องของเราด้วยนะคะ
ของเรา
ขอบคุณค่ะ
หวานจริงมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากินตำซั่วข้าวปุ้นกันค่ะ
โอ้โห
ตำเชือกกระปุ้น
มาดูกันเลย
Let's go. ร้อน
ระวังร้อนนะคะ อันนี้ของคุณแม่
อันนี้ของลูก อันนี้ของลูก
มีแคบหมูด้วย แล้วก็มีหมูกรอบด้วยนะนี่อบเองด้วย
ใช่ คุณแม่หนูเก่งที่สุดในโลก
จะ
หมูอร่อย
กินจุ้งนะ
แค่หมูใหญ่จัง
หักเอาดิ ของแม่
ทำไมแม่กินหมดจัง
หมูกรอบน้ำมันเยอะมาก
มาม่าแซ่บ น้องยินแซ่บ
หมูกรอบ
ข้าวปุ้น บ่า อันนี้ยังไม่ได้ชิมเลยข้าวปุ้นจะอร่อยเยอะ
หนูทิชชู่อยู่ไหนคะ เมื่อกี้เห็นเอาวางเล่นอยู่แถวนี้ด้วยนะ
ใช้มือเลยมันถึงแซ่บ
หนูจะใช้มือเหมือนแม่
อันนี้
อ๋อหนู
ใช้ซ่อม
จะใช้ส้อมเหมือนแม่
ใช้มือ หมูกรอบมาก
อร่อยไหมคะ
ผักก้านจองค่ะผักพาย
เอ้า Oh no! Oh my god! Oh my god!
เมื่อกี้มือแม่โดนเตา ร้อนเลย
แม่ทำออกไหม
ซี่มากเลยนะ
อืม อืม เอาแม่กินของลูกทำไม
เก็บนั่นก่อน อันนี้เราค่อยกัดกินมันแข็งมันร้อน
บ้านใครเรียกว่าผักพายว่าอะไร บ้านหนูเรียกว่าผักพาย มันบังกล้องหัวแม่ กรอบ
พี่ พี่
กินไปเลยไม่ต้องเรียกเขา
เรียกใคร
พี่ มันเล่นอยู่ของมันดี
ร้อน
ๆดูมันแกล้งเพื่อน มันทำสิ มันแกล้งเพื่อนกับมันเล่นกับเพื่อน
มันกัดเพื่อนเกือบจะตาย
เอ้ย
อร่อย
ไอรินขา กินก่อน
จ้ะ น้ำกระเด็น
กินดี
อืม เอ้า กุ้งหน่อย กุ้งแซ่บๆ เฮ้ยอย่างอร่อยอ่ะ
เฮ้ยฮะอะไรส้มๆอ่ะ
หนวดกุ้ง
หนวด
เฮ้ยทำไมกุ้งมีหนวด
เอาน้ำมาให้พี่หน่อย
โอเค
อ่ะจิ้มอันนี้คำสุดท้าย <coughs> โอเค อ้าว
กินด้วย
ว้าว เรียกว่าอะไรนะ เส้นพัน ถ้ากินแบบเนี้ย
อืม
แต่ พันแล้วมันก็ไม่ได้อะ โอ้ได้อยู่
อื้อหือเก่งจังเลย แม่แสบมือ แม่ก็เลยไม่ใช้มือวันนี้
แม่ ใช้ ข้างนี้ หยิบใช้ข้างนี้ซ่อม
เด็กเอาวางไว้ด้วยกันเนี่ยเออระวังเตะวางไว้บนโต๊ะนี่แหละ
โอ้ ผักก้านจองโคตรยาวผักกาดยาวมาก
แม่ไม่ได้ตัดไง
เหนียวอ่ะ ปกติหนูไม่ชอบกินผักก้านจอง
เป๊ะแปะเป๊ะแปะ
อ่ำเลย
อันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยกว่า ร้านคนอื่นเนี่ยว้าว หัวมันไอ้นี่อุ๊ย อันนี้คือ อ่านกรอบกรอบ อันนี้คืออะไร
กินน้ำตามแม่ดูดิ
ไม่หนูถามว่าอันนี้คืออะไร
หนูไม่ใส่มาอ่ะ
กระเทียมดอง
อะไร
หนูไม่ใส่มา
อุ้ยหนูเลย อร่อยเหรอ อืม กรอบไป เสียงกรอบมากเลย ชิมแก้หมูหน่อยแซ่บไหม โอ้ มันก็เอา
หนังเอาไหมหนังหมู
เดี๋ยวนี้ก็มี กรอบ อันนี้ค่อยหั่นกินด้วยกัน ข้าวหมูอร่อยนะ
มามามีตัวเล็กอะ
แม่ซื้อมา
เอาเหรอ
เป็นบ้าบอลลิน ผักก้านจอง ยาวมาก อ๋อ หนูตลกเอเสียงพีพี นั่นกับเพื่อนแบบ <coughs> โอ้ มรันไปเลย เส้น พันนะจ๊ะ
แซ่บปะ
มะนาวชิม เหมือนเปรี้ยวเลยหวานจะตาย
อะไรหวาน
มะนาว เนี่ยเดี๋ยวกินให้ดูใหม่ ไม่เห็นมีความเปรี้ยวเลย ขมเปลือก
พอใจหนูกัดมันดิ
ไหนนะคะ น่ากินอ่ะ มันเล่นอยู่กับเพื่อนดีๆมันก็ยังเห่าอ่ะ หนูนึกว่าเนื้อปลาหมึก เส้นพันจ้า อ่ะเส้นพัน มันถึงอร่อย ทำไมหมามีขี้มูกโป่งแล้ว
ของแม่พริก6 เม็ดไง
ของหนูพริก1 เม็ด ปกติหนูใส่พริก
เพราะหนูไม่มีพริก
6 เม็ด พี่พิมพ์บอกว่า พี่พูดดีๆ อืม อืม มา แซ่บแน่ อืม
เฮ้ย
<laughs> แม่คุยกับหมา แม่คุยกับลูกชาย ตอนนี้นะคะ แม่หนูมีลูก3คนนะคะ
สองสามตัว ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
เอ้า ตัวที่ 3ตัวที่ 4ตัวที่5ตัวที่6อยู่ที่สวน
ตัวที่สาม อะไรอะ
เฮียพริก
<laughs>
<laughs>
เบา
ไอ้ไปเอาน้ำหวานตัวเองมากินก่อน มีน้ำแข็ง อร่อย เดี๋ยว
ๆเนี่ยจะกลับได้ไหม
ไม่รู้
ได้แล้ว
ยืดเป็นชีสเลยอ่ะ แค่ อันนี้เผ็ด
อร่อยอ่ะ
หนูเผ็ดแทนแม่ ขอกัดหน่อย เผ็ดอร่อยไหม
จับ จับหน่อย จับหน่อย
มันเผ็ดนะดิน เอ้ยไม่เผ็ดอยู่ในถ้วย
หนูเผ็ดแทนแม่ เคี้ยวพริก
สำหรับวันนี้
บ๊ายบายไม่ไหวแล้ว เส้นพังค่ะ
จ้า
แซ่บปะจ๊ะ
จ้า
โอ้ย
<laughs> ระวังฟันหักนะ
เอากัดตรงนุ่มๆกัดใหม่นะ
หรอ
กรอบ
โอ้ พันไหมพันไหม
โอเคลนเส้น โอเค แข็ง
จ้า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 
อ่ะ
จ้าจ้าจ้า
ตัวอะไร